ทีนี้เรามาดูข้างในเครื่องกัน
ครับ
นะครับ นี่เครื่องมือ
โอ้
<laughs> ผมมาเป็นช่างเก่าอาจารย์ดังนั้นในการที่จะแกะเนี่ยถนัดนัก
ครับ
นะครับ
น็อต
มีน็อตสองตัว
สองตัว น็อตสองตัว
นะครับแล้วก็ใช้สลักล็อกด้วยพลาสติกนะครับ
ครับ อ๋อแกะง่าย
นะครับแกะแกะก็ไม่ยาก ถ้ามันจะมีสลักสลักล็อกก็ด้านหลังนิดหน่อย
ครับ
นะครับอ่ะผมขออนุญาตวางเกะกะนิดหนึ่งนะครับ
แกะง่าย
ขอวางตรงนี้แล้วกันนะครับ
แต่ก็ไม่ได้แนะนำให้แกะนะครับเมื่อมีความจำเป็นเท่านั้น
มีความจำเป็นเท่านั้น
ครับ
ดูจากข้างนอกและดูข้างในครับอาจารย์
ครับ
ข้างในเครื่องรับไทแซทข้างในนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเราได้จัดระเบียบเรื่องของอุปกรณ์เนี่ย คือผมเองเนี่ย ไม่ชอบอะไรที่มันไม่เรียบร้อยอาจารย์
อันนี้จริงๆแล้วคนไม่เห็นอยู่ในกล่องเราจะทำไงก็
ก็ก็ไม่เห็นนะแต่ผมอยากให้ลูกค้าประทับใจเมื่อถอดเห็นเครื่องข้างในของผม
อ๋อ
นะครับ ไม่ใช่ของผม คือเครื่องข้างในของของ Best One Bit
อ่า
เออ ในส่วนตรงนี้นะครับในส่วนของ Best One Bit สังเกตว่าแผ่นปริ้นที่จัดวางเนี่ยอย่างเรียบร้อย
อ่า
เพราะว่าพื้นที่ในการจัดวางมันเพียงพอ
ครับ
มันไม่ได้เล็กจนแบบ จัดวางไม่ค่อยได้
ต้องเบียดกัน
บางยี่ห้อเนี่ยจัดวางไม่ได้เลยนะครับ
อ่า
ก็ต้องเบี่ยงวงจรหนี คือมันไม่สวยอะ
ครับ
ผมดูแล้วมันไม่สวยอะ ฉะนั้นเรื่องดีไซน์ตรงนี้ผมบอกว่าเฮ้ย ต้องดูสวยนะ
ครับ
คือเวลาลูกค้าถอดฝามาดูเนี่ยต้องแบบ เออเว้ยใช่
ครับ
ต้องประทับใจ ต้องดูดี ฉะนั้นเนี่ยของผม ต้องนอกสวย ข้างในต้องสวยด้วย
ข้างในก็สวยครับ
ใช่ครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องข้างในกันว่าข้างในมันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง แล้วดีอย่างไร
ครับ
เป็นอย่างไร นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันแบบชัดๆเลยนะครับ
ครับ ครับ